กราบสวัสดีนะครับพี่น้องแฟนเพจผู้ติดตามไทบ้านป๊อปปูล่าที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็นการสัมภาษณ์เด็กน้อยเยาวชนคนรุ่นใหม่กันครับผมเรื่องของเรื่องก็คือว่าผมอยากรู้นะครับว่าเด็กน้อยสมัยนี้รู้บ่ว่าเสียงควายร้องมันเป็นเสียงแนวใด ไปเบิ่งกันว่าเด็กน้อยเยาวชนคนรุ่นใหม่รู้จักกันบ่ว่าเสียงควายมันร้องแนวใดนะครับผมไปฟังการสาธิตการร้องเสียงควายของน้องๆกันเลยครับ
ควายมันร้องแนวไหน ควายมันร้องแบบไหน
ควาย ควาย ควาย
ฮะ
ควาย
เอามันรู้ที่จริงว่าควายมันร้องแนวไหน เอาทำเสียงควายร้อง
ควาย
เสียงควายร้องเนี่ยร้องแนวไหน
ระวังนะครับเอาไปเอาไปแต่
ดูบ่น้องบ่เป็นบ่แม่นควายบ่แม่นควาย
บ่แม่นควาย บ่แม่นควาย
ของควายมันร้องเสียงร้องมันหนาครับ
มันก็ร้องเหมือนวัวแหละ
เอามันร้องแนวไหนล่ะ
บ่รู้
อ้าวทำเสียงดิ ควายมันร้องแบบไหน ทำเสียงมาเลย
บลู บลู
เสียงควายร้องมันร้องแบบไหน
มา มา มา
เสียงควายร้องร้องแบบไหน
ร้องควาย
เอาเสียงควาย
วัว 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 โอ้ยว่าไร
ร้องแบบไหนควายอ่ะ
วัว
นโมรู้จักควายไหม
รู้
เสียงควายร้องยังไง
ไม่รู้
เราทำเสียงควายร้องไหม
ไม่รู้
ไหม
ไม่รู้
ไหม เดามาเลย
ไม่รู้
เสียงควายร้องร้องแบบไหน เอาอีกรอบ เสียงควาย
งอ งอ งอ
เอาละครับผมจากการสัมภาษณ์ไถ่ถามเด็กน้อยรุ่นใหม่สามารถสรุปได้เลยว่าแทบจะบ่มีไผฮู้เลยนะครับว่าเสียงร้องของควายเนี่ยมันเป็นแบบใดนะครับมื้อนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนไปฟังเสียงควายร้องพร้อมกันครับผมไป